มันเหนื่อยมากเหรอ ฮะ เฮง มันเหนื่อยมากไง กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเนี่ย กลางคืนไม่ได้นอนไง เอ๊ะ กลางคืนไม่ได้นอนเหรอ เออ เอามัวไปทำอะไร ฮะ มัวไปทำอะไร แดดมันส่องตาแล้ว เฮ้ย เฮงเอ้ย กินทาโร่ไหม กินทาโร่เปล่า เอ้ย มันเช้าแล้วเนี่ย ฮะ เออ บิดขี้เกียจ เอา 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 จามแล้ว เป็นไงเอ้า มันแน่นคอแล้วแน่นท้องไง ฮะ ก็กินแล้วก็นอนก็อย่างงี้นะ นะ เออ กินแล้วก็นอนอ่ะ มันไม่ย่อยเลย ยังไม่ทันย่อยเลยแล้วก็นอน เอา เอา ยังไม่ทันย่อยเลยก็นอนเนี่ย มันยังไม่ทันย่อยแล้วก็นอนเนี่ย ยังไม่ทันย่อยนอน นอน นอน ตี กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเอง เออ ไปเร็ว ไปทำงาน ลุก ได้ยินไหมเนี่ย เร็ว ทำงาน เร็ว เร็ว บีบปอกวะ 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 เออ ขี้เกียจจังเลย ไป เออเฮอ จะมาเอ้มาอ้า ไปดิ ไปเหรอ ไปเปล่า ไปหาสาวเปล่า ไม่ไปไง อ้าว สบายจริงๆ